เหยียดคนอีสานไม่ใช่เรื่องใหม่ รู้ทันขบวนการปั่นหัวคนไทยให้เกลียดกัน กรณีนะครับ คลับเฮาส์ toxic หรือว่าการที่มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าไปพูดเหยียดคนอีสานนะครับในแอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสหลายๆอย่างเนี่ย ที่ออกมาตรวจสอบแล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายหลายประการนะครับ อย่างแรกเลยนะครับการเข้าไปพูดปั่นกระแสครั้งเนี้ย มีคนเนี่ยจำนวนเยอะแต่ว่าเขากลับพูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วเวลาพูดหลายครั้งเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนว่ามีความโกรธแค้นหรือว่าแค้นเคืองแต่เป็นเหมือนการจำบทแล้วก็การพูดมาท่องๆว่าต้องพูดกันตามบทเหล่านั้น ประการที่สองนะครับมีการแสดงออกในลักษณะของการประชดเหยียดหยามคนอีสานด้วยการใช้คำว่าค้น ซึ่งเป็นเสียงคนอีสานหมายถึงว่าคนนะครับแล้วก็มีคำว่ากินหมา แล้วก็มีการพร้อมกันเนี่ยเป็นการแสดงออก อย่างพร้อมเพรียงกันในหมู่วัยรุ่นหลายคนนะครับซึ่งแสดงแสดงภาพเนี่ยอยู่ในแท็บเล็ตนะครับ ทำให้แทบจะมั่นใจได้เลยว่ามันมีการตระเตรียมกันมาก่อนนะครับเพราะว่ามีการทำเป็นหมู่คณะ ประการที่สามนะครับมีการใช้ชื่อห้องแรงๆอย่างว่าอีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงเทพแดก ก็เป็นการที่ทำให้คนอีสานกับคนกรุงเทพเนี่ยเกิดความแตกแยกแล้วก็เกิดความเกลียดชังซึ่งกันและกัน แต่มันมาโป๊ะนะครับตรงที่ว่าเยาวชนที่ปั่นในคลับเฮาส์จำนวนมากเนี่ยดันเป็นคนอีสานเอง แล้วก็บางคนเนี่ยก็เคยมีประวัตินะครับว่าเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐนะครับแล้วก็ชอบอ้างเรื่องประชาธิปไตยเรื่องความเท่าเทียมแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยมาเหยียดคนอีสานเสียเองเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ถัดมานะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีพรรคการเมืองนะครับบางพรรคเนี่ยก็ขยับตัวออกมารับลูกทำตัวว่าเป็นฮีโร่แล้วก็จะปกป้องคนอีสานนะครับแล้วก็เชิดชูความเท่าเทียม ต่อต้านการเหยียดนะครับลามไปถึงการอ้างเรื่องศักดินาชนชั้นนะครับเพื่อใช้เป็นวาทกรรมในการหาเสียง ความน่าสงสัยเหล่านี้นะครับทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีขบวนการจัดตั้ง เพื่อทำให้เกิดการเหยียดทำให้เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็จะได้มีฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้ามาฉกฉวยโอกาสในการที่จะได้คะแนนเสียงทำทีเป็นผู้ปกป้องชาวอีสานหรือไม่ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับก็ใกล้เลือกตั้งอบต.เต็มที่แล้วการเลือกตั้งอบต.นี้ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงปลายเดือนนี้เองก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราจะพบว่ามุกในการปั่นกระแสเหยียดคนอีสานเนี่ย ไม่ได้ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาไม่น้อยกว่า หกถึงเจ็ด ปีแล้ว และวิธีการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือปั่นให้เกิดความเกลียดชังระหว่าง คนต่างภูมิภาค ไม่ว่าจะ เหนือใต้อีสานคนกรุงนะครับ โดยเทคนิคของเขาเนี่ยจะใช้วิธีการสร้างตัวละครหรือว่าเพจให้เป็นคนที่พวกเขาต้องการทำลายภาพลักษณ์หรือทำให้เขาดูแย่ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ มีการโพสต์ภาพต่างๆนะครับที่รุนแรง แล้วจากนั้นก็จะมีสื่อนักวิชาการกลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาไปขยายผล เพื่อบอกว่ามีการเหยียดในสังคม มองคนไม่เท่ากัน เป็นผลการกระทำจากรัฐบาบาบา จากนั้นก็จะมีคนมาเกาะกระแสนะครับทำตัวเป็นฮีโร่แล้วก็ปกป้องคนที่ถูกเหยียด แล้วก็เริ่มพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมต่างๆ ทั้งที่จริงๆแล้วเกิดจากการปั่นกระแส ที่จัดตั้งขึ้นมาล้วนๆเลย ตัวอย่างเช่นนะครับเพจคุณหญิงแม่เนี่ยซึ่งทำตัวเหมือนเป็นคนกรุงชนชั้นสูงนะครับ แล้วก็ใช้คำเหยียดคนอีสานคนต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าหากอ่านดีๆเนี่ยเราจะทราบเลยว่าโพสต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นโพสต์ดัก เพื่อปั่นเนี่ยให้คนต่างภูมิภาคเนี่ยมีความเกลียดชังแล้วก็แตกแยกซึ่งกันและกัน รวมถึงบางโพสต์เนี่ยมีการแซะและเสียดสีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเพจพวกนี้นะครับพอโดนจับได้เนี่ยว่าทำเพื่อปั่นกระแสความเกลียดชังระหว่างคนไทย ก็จะอ้างไปว่าเป็นการประชดเสียดสี หรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า satire หรือว่า parody แต่ประเด็นนะครับคือมุก satire parody ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำเพื่อให้เห็นชัดเจนว่านี่คือการล้อเลียนการเสียดสี เป็นการประชด ไม่ใช่เป็นการที่ว่าปลอม character แล้วก็เอามาด่าให้คนเนี่ยเกลียดชังกัน ซึ่งหากทำแบบนี้นะครับในประเทศไม่ว่าจะยุโรปอเมริกาต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้ ติดคุกแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือเราต้องรู้ให้เท่าทันนะครับบรรดากลุ่มคนที่อาศัยการปั่นกระแสเนี่ยโดยให้คนไทยเนี่ยเกลียดชังกันโดยเฉพาะยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ยกลยุทธ์ต่างๆก็จะออกมามากมายจากฝ่ายการเมือง นะครับกลยุทธ์ที่หากินกับการที่ว่าแบ่งแยกผู้คนให้น้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็ทำทีเป็นเข้ามาปกป้องเป็นฮีโร่เนี่ย หากมุกเนี่ยใช้เมื่อสัก ห้าหก ปีก่อนที่คนยังไม่ทันกระแสโซเชียลเนี่ยมันก็อาจจะได้ผล แต่วันนี้นะครับ กระแสโซเชียลต่างๆเนี่ยคนเริ่มรู้ทันมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยหากใครก็ตามที่ยังคิดว่าจะใช้มุกเนี่ยในการทำการเมืองหรือว่าหาเสียงอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณดูถูกคนไทยมากเกินไปแล้วครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เบรกหน้าหงายหลังศาลอุทธรณ์ของรัฐบาลสหรัฐเบรกคำสั่งประธานาธิบดีนายโจไบเดนที่บังคับให้พนักงานแล้วก็สถานประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยต้องฉีดวัคซีนทุกคนภายในวันที่ สี่ มกราคมปีหน้านะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับเมื่อวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยทางศาลอุทธรณ์ของรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยได้มีคำสั่งพิพากษาฉุกเฉินเพื่อระงับคำสั่งของนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนะครับที่จะบังคับให้สถานประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยต้องฉีดวัคซีนนะครับทุกคนนะครับพนักงานทุกคนต้องฉีดนะครับสถานประกอบการที่มี พนักงานตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไปเนี่ยไม่ละเว้นใดๆทั้งสิ้นนะครับก่อนวันที่ สี่ มกราคมปี สองห้าหกห้า นะครับ โดยอัยการของสหรัฐนะครับได้ให้เหตุผลว่าคำสั่งประธานาธิบดีครั้งนี้เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่ารัฐบาลกลางเนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะบังคับให้ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยฉีดวัคซีน เพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพด้านสุขภาพและการแพทย์ของชาวอเมริกัน ในขณะเดียวกันนะครับทางรัฐบาลกลางเองเนี่ยก็ได้คัดค้านบอกว่าคำสั่งประธานาธิบดีครั้งนี้เป็นการกระทำโดยการคำนึงถึงผลกระทบทางสุขภาพของประชาชนและเป็นมาตรการในการระงับ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทางรัฐบาลกลางเองก็พร้อมที่จะเข้าไปชี้แจงและก็ยืนยันในหลักการเนี่ยต่อหน้าศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับทางรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยยังบังคับให้ บริษัทห้างร้านหรือว่าพนักงานเนี่ยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขณะเดียวกันนะครับต้องเข้ารับการตรวจไวรัสโควิดว่าติดไวรัสโควิดไหมหรือใช้ เอ ที เค test อะไรต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไป งานนี้นะครับก็เป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่อีกครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศโลกเสรีที่กลายเป็นว่าหลักการสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนี่ยกลายมาเป็นอุปสรรคในการขัดขวางการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด แต่ในขณะเดียวกันนะครับหากเรามองในมุมของประชาชนเนี่ย รัฐบาลเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับให้ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนหรือเข้ารับ การบริการทางการแพทย์ใดๆที่ประชาชนเนี่ยไม่ยินยอมเนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษนะครับและในอนาคตเราเองก็ไม่รู้ว่าวัคซีนที่อนุมัติใช้ในการฉุกเฉินเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้าง ซึ่งหากมีรัฐบาลไหนนะครับที่บังคับให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยต้องฉีดวัคซีนสุดท้ายแล้วหากมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นในอนาคตรัฐบาลนั้นก็อาจจะต้องรับผลต่อการฟ้องร้องที่จะตามมาเช่นกันครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ การเมืองเป็นเรื่องน่ากลัวเมื่อฝ่ายการเมืองเนี่ยใช้วิธีการปั่นกระแสให้คนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็มาฉกฉวยทำทีเป็นผู้ปกป้องเพื่อให้ได้คะแนนเสียงนำมาซึ่งการชนะการเลือกตั้ง คราวนี้เนี่ยเราจะมาถอดบทเรียนกันนะครับ กับการจราจรที่เกิดขึ้นในกัมพูชาในปี สองห้าสี่หก เรื่องนะครับมันเริ่มต้นจากวันที่ สิบแปด มกราคมปี สองห้าสี่หก หนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ของประเทศกัมพูชาเนี่ยได้อ้างว่านักแสดงชื่อดังชาวไทยคือคุณกบสุวนันท์เนี่ยมีการพูดกล่าวอ้างว่านครวัดเนี่ยเป็นของไทยแต่ถูกกัมพูชาขโมยไปนะครับซึ่งประโยคเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ในกัมพูชาอ้างเนี่ย สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากแต่ภายหลังนะครับมาพบว่ามันไม่มีหลักฐานใดๆที่พิสูจน์เลยว่าคุณกบสุวรรณันท์เนี่ยพูดในเรื่องนี้จริงหรือพูดง่ายๆก็คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นหรือปัจจุบันที่เราเรียกว่า fake news ข่าวปลอมดังกล่าวนะครับถูก แพร่กระจายไปทั่วประเทศกัมพูชา มีการกระจายไปในวิทยุกระจายเสียงต่างๆในช่องทีวีกระจายบทความไปต่างๆตามโรงเรียนนะครับ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองห้าสี่หก เนี่ยนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ย ในระหว่างที่เดินทางไปปราศัยหาเสียงเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า กบสุวรรณันเนี่ยไม่มีค่าอะไรเลยเปรียบเสมือนเศษใบไม้เศษหญ้าข้างนครวัดก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่า ผู้นำรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยใช้ประเด็น fake news ประเด็นข่าวปลอมเนี่ยในการหาเสียงแล้วก็ปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อให้ตนเนี่ยได้รับความนิยม ถัดมานะครับพอวันที่ สิบแปด มกราคมเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาเองก็สั่งห้ามไม่ให้รายการทีวีในประเทศไทยเนี่ยฉายในประเทศกัมพูชาก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีขบวนการในการปั่นแล้วก็การรับลูกกันเป็นทอดๆการปั่นกระแสครั้งนั้นนะครับได้นำไปสู่เหตุจลาจลในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม โดยมีการบุกเผาสถานทูตไทยนะครับประจำกรุงพนมเปญที่กัมพูชานะครับมีการเผาทำลายรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าไปจนถึงการเผาทำลายห้างร้านบริษัทเอกชนของคนไทยแล้วก็ไล่ทำลายแล้วก็ปล้นทรัพย์สินของประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชา สุดท้ายนะครับก่อนที่รัฐบาลไทยในขณะนั้นเนี่ยจะมีการเจรจากับทางรัฐบาลกัมพูชาขออพยพคนไทยเนี่ยออกนอกประเทศโดยส่งเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศเนี่ยไปรับคนไทย การที่ช่วงนั้นนะครับตรงกับสถานการณ์การเลือกตั้งในกัมพูชาแล้วก็ตัวนายฮุนเซนเองเนี่ยก็ใช้การปั่นกระแส นะครับทำให้คนกัมพูชาเนี่ยมีความรู้สึก มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็พุ่งความโกรธแค้นเนี่ยมาสู่คนไทยรวมถึงการที่นายฮุนเซนเองก็ออกนโยบายในการที่จะห้ามทีวีไทยเนี่ยฉาย ในกัมพูชาเนี่ยมันเท่ากับเป็นการยอมรับนะครับว่านายฮุนเซนเองเนี่ยก็ใช้กระแสชาตินิยมเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตน ซึ่งครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญที่ทุกคนเนี่ยควรจะเรียนรู้ไว้เพราะว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของฝ่ายการเมืองที่ใช้การปั่นกระแสทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ทำทีว่าเป็นฮีโร่เข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ฉกฉวยคะแนนเสียงในการเลือกตั้งจากประชาชน